โอเค สวัสดีครับดิวอสังหาเมืองคอนนะครับ ที่ดินด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ เดิมตั้งแต่เป็นที่รกร้างนะครับ และก็ปัจจุบันก็ได้เกลี่ยพื้นที่ วางท่อวางระบบ ไว้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่ดินใกล้แยกบางพระเมืองใหม่ที่อำเภอปากพนังนะครับ ซึ่งรายละเอียดผมก็ลงไว้หลายคลิปแล้วนะครับปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับ ได้ทำการโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ผู้จะซื้อทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วก็วางมัดจำนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะไปแจ้งลักษณะเป็นแบ่งแยกนะครับ ออกมาทั้งหมด 9 แปลง ซึ่งตั้งแต่ รังวัดแบ่งแยกนะครับ ก็จะ ใช้เวลารอประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามารังวัด หลังจากนั้นก็รออีกประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อให้ทางเจ้าของไปเซ็น รับทราบเกี่ยวกับโฉนดซึ่งออกมาทั้งหมด 9 ใบนะครับ ซึ่งพอหลังจากเซ็นก็อีกประมาณสัก 10 กว่าวันนะครับ ก็จะรับโฉนดได้ พอรับโฉนดได้เสร็จปุ๊บแจ้งไปทางผู้ฝั่งผู้จะซื้อนะครับ เพื่อนัดวันโอน รวมทั้งหมดที่ดินแปลงนี้ตั้งแต่เริ่มทำสัญญาจะซื้อจะขาย ใช้เวลาประมาณเกือบ 6 เดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับจากที่ดินรกร้างนะครับ จนปัจจุบันนะครับ ทางเจ้าของใหม่พร้อมที่จะพัฒนาทำเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ